สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยอ่ะอาจจะไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแฟนคลับของน้องเนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นเสื้อวันเกิดของใครนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีๆอีกหนึ่งวันของน้องนะครับเพราะว่า เป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ สิบเก้า ปีของน้องปริมะชุติประภารัตนกรยานวุฒิอดีตสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่อยู่ในฐานะ โอชิของผมคนหนึ่งด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า ชอบน้องมาตั้งแต่แรกเห็นแล้วนะครับตั้งแต่แบบ เปิดตัววันแรกเลยอ่ะก็รู้สึกเตะตาโดนใจมากๆนะครับนั่นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ ทำให้ผมติดตามน้องมาจนถึงทุกวันนี้นะก็ต้องบอกแหละว่าผมก็ผู้ชายคนหนึ่งชอบ ผู้หญิงที่แบบน่ารักน่ารักสวยๆนะครับแล้วก็พอเห็นน้องปริมาวันแรกนี่รู้สึกเลยว่า โอ้โหน้องแบบตอนนั้นน้องอายุไม่เท่าไหร่เองนะแต่แบบสวยมากๆอ่ะน่าจะประมาณสิบห้าปีกว่าๆก็ ก็สวยแล้วอ่ะฉายแววสวยแล้วนะครับปรากฏตัวมาด้วย หน้าตาที่สะสวยตัวเล็กๆบางๆผิวขาวๆทำทรงผมถักเปียสองข้างใส่ชุดเสื้อยืดผ้าสิ้นตีนจกคือแบบ โอ้ว้าวช่างโดนตาโดนใจยิ่งนักนะครับแล้วก็ ชื่อของน้องอ่ะเตะตาสะดุดหูเลยตั้งแต่วันแรกนะครับปริมะนี่คือแบบ โอ้ชื่อแปลกดีอ่ะชื่อแปลกดีแล้วก็ตามต่อมาด้วยประโยค catchphrase ที่โดนใจมากๆนะครับก็คือ ปาอย่างหน้าฮักปริมะปริมะปาอย่างก็เจ้านี่คือแบบโอ้ โดนนำ ภาษาเหนือ ภาษาคำเมืองอ่ะนะฮะล้านนามาผสมกับ ชื่อของน้องอ่ะคือแบบ โอ้โหโดนใจมากๆแบบเตะตาโดนใจโดนตกเลยนะครับหลังจากนั้นก็ ติดตามน้องมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาตลอดนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึก ประทับใจในตัวน้องก็คือในเรื่องของ ความเป๊ะ ต่างๆเวลาน้องทำอะไรนะครับก็ ทุกคนถ้าติดตามปริมะมาเนี่ยจะเห็นว่า น้องอาจจะไม่ได้ลงคอนเทนต์นู่นนี่บ่อยตั้งแต่สมัยอยู่ในวงแล้วนะครับแต่ทุกครั้งที่น้องลงอ่ะ มันจะตามมาด้วยความปังเสมอนะครับรูปน้องที่น้องลงแต่ละรูปคือ สวยทุกรูปอะน้องไม่ได้ลงแบบ ชุยๆอะคือลงแบบกว่าจะลงได้ โอ้โหผ่านการเตรียมตัวมาอย่างดีว่าฉันจะถ่ายชุดไหนที่ไหนอะไรยังไงนะครับซึ่ง มันเป็นเรื่องของคนที่มีความเขาเรียกทำทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลานะครับซึ่งเป็นนิสัยติดตัวของน้องมาน่าจะ ตั้งแต่สมัยน้องเรียนและ ก็ไว้ได้นะครับสิ่ง ประกอบต่างๆนะครอบครัวการ อบรมจากที่บ้านการอบรมจาก สถาบันการเรียนต่างๆนะครับ ซึ่ง มันก็เป๊ะจริงๆอะครับแล้วก็ตอนอยู่ในวงน้องก็เป็นคนที่ มีระเบียบวินัยค่อนข้างเป๊ะมากๆนะครับก็ถามพี่น้องร่วมหอได้นะครับว่าในช่วงแบบน้องมาอยู่วงใหม่ๆน้องจะซีเรียสเรื่องของ การทำความสะอาดพื้นห้องน้ำหรืออะไรต่างๆนะครับก็เป็นที่โจษจันเป็นที่กล่าวขานกันมานะครับว่าเออน้องเป็นคนที่ ทำอะไรต้องเป๊ะต้องสมบูรณ์แบบมากๆจริงๆนะครับซึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็พอน้องจบการศึกษาออกจากวงไปเราก็จะเห็นว่า ตัวน้องเองอาจจะไม่ได้มาไลฟ์บ่อยๆอาจจะไม่ได้ มาพูดคุยกันนะครับแต่น้องก็จะมีวิธีการสื่อสาร กับแฟนคลับในรูปแบบอื่นๆแทนเช่นการลงรูปที่สวยทุกรูป หรือการลงคลิป เต้นอะไรต่างๆใน TikTok ใน Reel ในอะไรสักหลายอย่างเนี่ยมันก็ โอ้เห็นเลยว่าน้อง น้องมันผ่านการ คำนวณผ่านการคิดผ่านการวางแผนอะไรต่างๆมาเยอะมากแล้วทุกคลิปทุกภาพมันสวยงามมากๆจริงๆนะครับก็ เป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับน้องปริมะนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ผมชื่นชอบในตัวน้องปริมะจริงๆเป็นสิ่งที่น้องโดดเด่นมากๆเลยก็คือ น้องมีทักษะในการร่ายรำเนื่องจากน้องเรียนจากโรงเรียนนาฏศิลป์มาก่อนนะครับซึ่ง ซึ่งผมชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับเด็กนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องก็จะมีความสามารถ ด้านการรำ ไทย เป็นพิเศษรำสวยมากๆนะครับแล้วก็ พอน้องเข้ามาเป็นไอดอลแบบ โฟร์ตี้เอท Group เนี่ยน้องก็เอาทักษะที่มีติดตัวของน้องมาตรงนี้เนี่ย มาใช้ กับการทำหน้าที่เป็นไอดอลในเรื่องของการเต้นด้วยนะครับก็จะเห็นว่า ถ้าใครดูน้องร้องเพลงโอเนกายวาเลนตินแสดงเพลงโอเนกายวาเลนตินแบบสดๆเนี่ย จะเห็นเลยว่า ท่าเต้นของน้องอ่ะมันมันอ่อนช้อย มากๆมันเป็นการผสมผสานการร่ายรำแบบไทยแล้วก็การเต้นแบบญี่ปุ่นออกมาได้อย่าง งดงามลงตัวมากๆนะครับเป็นสิ่งที่ เวลาทำคลิปพูดถึงปริมะกี่ทีผมก็ จะพูดเรื่องนี้มาตลอดนะครับแล้วก็ เพลงโอเนกายวาเลนตินเนี่ยมันก็เป็นเพลงที่ผม ผมรอคอยที่จะชมแบบสดๆอยู่เสมอถึงแม้ว่าแบบ มันอาจจะไม่ได้ถูก นำมาแสดงบ่อยครั้งมากน้องอาจจะไม่ได้ออกรถโชว์ในกรุงเทพบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พอน้องมากรุงเทพหรือว่ามีคอนใหญ่อะไรเงี้ยก็จะเฝ้ารอ ตลอดแหละว่า ขอให้มีโอเนไกวาเลนตินนะโอเนขอให้มีนะขอให้มีนะแล้วพอมีผมก็รู้สึก happy ชื่นใจที่ได้แบบได้ชมเพลงนี้แบบสดๆนะครับแล้วก็ อ่าผ่านมาถึง ในช่วงที่น้อง จบการศึกษาออกจากวงไปแล้วเนี่ย ผมก็แอบคิดอยู่เหมือนกันนะว่าแบบ เออเราจะมีโอกาสได้ดูเพลง น้องเต้นเพลงโอเนไกวาเลนตินอีกไหมนะครับแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งในคอนเสิร์ต จบการศึกษาของแคปออมซึ่งเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกครั้งด้วยเนี่ย ปริมะก็กลับมานะครับแล้วก็มาทำหน้าที่เป็น center เพลงโอเนไกวาเลนติน อีกครั้งนะครับก็ต้องบอกว่า โอเนไกวาเลนติน center มันต้องปริมะคนเดียวจริงๆนะแล้วก็น้องกลับมาแล้วก็ โอ้โหเต้นเพลงนี้ได้อย่างสวยงามมากๆผมรู้สึกแบบเป็นบุญตาจริงๆที่ได้ดู เพลงนี้นะครับแล้วก็รู้สึก happy นะที่แบบ เอ่อเวลามีกิจกรรมอะไรต่างๆของวงเนี่ยน้องก็จะ กลับมาช่วยเหลือเป็นครั้งคราวอยู่ตลอด นะครับหรือว่าอย่างงานจับมือเนี่ยได้ข่าวว่างานจับมือครั้งล่าสุดที่เชียงใหม่ ที่จัดไปไม่นานเนี่ยปริมาก็ แบบแวบมาเดินเล่นอยู่ในงานมา หาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ member นั่นแหละแล้วก็มา เอ่อ เขาเรียกว่าทำให้แฟนคลับชื่นอกชื่นใจอ่ะที่ได้ได้กลับมาเจอได้เจอน้องอีกครั้งอ่ะเพราะว่า ก็ โอกาสเจอมันก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับก็ รู้สึก รู้สึกดีรู้สึกดีที่เออน้องปริมาเป็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกดีรู้สึกว่า เลือกไม่ผิดคนจริงๆที่โอชิน้องคนนี้นะครับส่วน ในเรื่องของความผูกพันของผมกับน้องอย่างเงี้ยนะครับอ่าผมก็ มีโอกาสเข้าไปจับมือกับน้องเรื่อยๆนะก็รู้สึกว่า รู้สึกสบายใจที่คุยกับน้องนะน้องอาจจะดูนิ่งๆหน่อยแต่แบบ เสียงเย็นๆพูดเนิบๆช้าๆแต่ก็รู้สึกว่าเออก็ได้คุยกับน้องก็รู้สึก โอเค happy ดีนะครับแล้วก็ มีโอกาสได้ถ่ายรูป two shot กับน้องใน งาน two shot ครั้งสุดท้ายของน้องด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า โหตื่นเต้นมากๆแล้วแบบ น้องสวยมากๆจริงๆนะครับก็ จากวันแรกที่น้องเข้ามาแล้วก็ โอ้ผมจำได้ด้วยว่าน้องเป็น member คนแรกที่มีโอกาสได้ ไลฟ์นะครับ หมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยแคปออมเขาเปิดโอกาสให้เด็กลองไลฟ์ดูเพราะเด็กๆยังไลฟ์ไม่ได้ก็ให้ปริมะมาลอง ใช้พื้นที่ของตัวเองมาลองไลฟ์ดูผมจำได้เลยว่าแบบ เออ น้องก็ดูสดใส น่ารักน่าเอ็นดูดีนะครับ แล้วก็ จากวันนั้นก็ติดตามน้องมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะครับ ในวันที่ น้องอาจจะไม่ใช่สมาชิกของวง CGM48 แล้วอาจ จะไม่ได้มาไลฟ์บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ยังคงติดตามยังคอยเป็นห่วง ยังคอย เป็นกำลังใจให้น้องอยู่เสมอนะครับ ก็วันเกิดปีนี้ครบรอบ สิบเก้า ปีของน้องก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆ สมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนานะจ๊ะ และก็ขอให้ มีสิ่งดีๆเข้าหาหนู มีงานดีๆเข้ามาหาหนูอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ